ทุกคนคะทุกคนเคยเห็นคลิปเหล่านี้กันไหมคะ เดี๋ยววันนี้เล่จะพาทุกคนมาดูกันว่าทำไมที่ WELL CLINIC ถึงทำคลิปปังๆแบบนี้ได้
Run it up.
ซึ่งโปรแกรมแรกเลยนะคะ คือโปรแกรม Foxy Eye ค่ะ จะเป็นการร้อยไหมยกช่วงหางตากับหางคิ้ว นอกจากจะช่วยยกหางตาหางคิ้วได้แล้ว จะช่วยในเรื่องของหนังตาตกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยร้อยออกมาปังทุกเคสเลยค่ะ ซึ่งโปรแกรมที่ 2 นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือโปรแกรม Filler Lips ค่ะ เป็นการเติมฟิลเลอร์ปากนะคะ ไม่ว่าใครอยากได้ปากสายฝอปากแบบเกาหลี อยากเติม volume ให้ปากน่ารักดูน่าจูบก็สามารถ brief กับคุณหมอได้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเล่อยู่ที่ WELL CLINIC ค่ะ วันนี้เล่จะมาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับกระเปาะแก้มตรงนี้ แล้วก็ร่องแก้มตรงนี้ ซึ่งมีปัญหามากๆในการทำงานของเล่นะคะ เพราะว่าเวลาถ่ายภาพหรือเวลาเราต้องถ่ายงานเนาะพอเรามีร่องแก้มมามันทำให้หน้าเราดูมีอายุค่ะ Hybrid Full Facelift โปรแกรมนี้จะช่วยยกกระชับใบหน้าของเราหลังจากที่เราฉีดไหมเข้าไปนะคะ จะช่วยให้รูปหน้าของเรา firm กระชับมากขึ้นค่ะ ถ้าไม่ใช่ที่ WELL CLINIC นี่คือเล่ไม่มาทำเลยนะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะที่มา